สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ KR. lifestyle คนไทยในสวีเดนเราก็ยังคงรีวิวต้นไม้สวยๆ ไม้มงคลไม้ประดับที่มีอยู่ในต่างแดนให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ วันนี้เราขอนำเสนอต้นไม้ที่ชื่อว่า ชะลูดช้างนะคะ ซึ่งก็เป็นต้นไม้พันเลื้อยที่สวยงามน่ารัก และที่สำคัญเป็นสมุนไพรชั้นดีเลยค่ะ ไปติดตามรับชมกันนะคะ ชะลูดช้างหรือว่าซ่อนกลิ่นเถาเป็นไม้เลื้อยที่สวยงาม เขาจะมีดอกสีขาวๆอย่างที่เราเห็นเลยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมเล็กน้อยค่ะ วันนั้นเราไปเดินถ่ายทำเราก็ไปสูดมานิดนึงก็มีกลิ่นอ่อนๆจริงๆค่ะ หอมชื่นใจค่ะ ชะลูดช้างหรือว่าซ่อนกลิ่นเถาก็มีชื่อทางวิทยาศาสตร์นะคะ ที่เรียกว่า Stephanotis มันเรียกยากเหมือนเดิมเลยค่ะ <laughs> เป็นไม้เลื้อยที่มียางขาวๆอยู่ในวงตีนเป็ดนะคะ เขาจะออกดอกเป็นช่อ อย่างที่เราเห็นเลยค่ะ เป็นช่อสีขาวๆ สวยงามค่ะสำหรับเรานะคะ เราว่าเขาสีขาวสะอาดตาดีค่ะ ชะลูดช้างก็เป็นไม้เถาเลื้อย เขามีเถาที่ขนาดเล็กนะคะ อย่างที่เราเห็นค่ะกลมๆเขียวๆนะคะ ทุกส่วนของชะลูดช้างมียางสีขาว ใบเป็นไม้ใบเดียว ดอกออกเป็นคู่ ก็จะออกกันตามข้อของลำต้นหรือเถาใบ สวยค่ะ สีขาวๆ น่ารักเชียว แผ่นใบก็จะกว้างหนาสีเขียวเข้มอย่างที่เห็นเลยค่ะ แต่ใต้ใบก็เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ ลักษณะของดอกมีลักษณะเป็นหลอดๆค่ะ ปลายดอกก็จะแยกออกเป็นสี่กลีบ กลีบดอกสีขาวมีกลิ่นหอมเล็กน้อยค่ะ ราคาก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ก็ที่สวีเดนก็ตกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทประมาณนี้นะคะ ถ้าบ้านเราก็ราคาก็คงไม่ ไม่เท่าไหร่นะคะ ก็หลักร้อยเช่นเดียวกันที่เราดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ การขยายพันธุ์ก็โดยการเพาะเมล็ด แล้วก็การปักชำค่ะ ประโยชน์ที่เราบอกไปว่าเขาคือสมุนไพรชั้นดีนั่นก็คือว่ารากของเขานะคะใช้ฝนกับน้ำหรือว่าเหล้าขาวจะช่วยขับลมในลำไส้และลมในกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดีทีเดียว จะทำให้ผู้ที่รับประทานส่วนนี้เข้าไป ผายลมออกมาค่ะ แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยว แก้ปวดบวมปวดแสบปวดร้อนได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังฟอกอากาศได้เป็นอย่างดีทีเดียว ก็เป็นต้นไม้ที่เล็กๆน่าสนใจเลี้ยงดูง่าย ก็มีไว้สักเถานะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดี พบกันในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ